สวัสดีครับทวีการช่างออโต้เซอร์วิสนะครับวันนี้มาดูนะครับชุดบล็อก ชุดซ่อมหัวฉีดนะครับ22 ชิ้นนะตอนนี้มีทั้งหมด 22 ชิ้นมีชุดบล็อกนะครับบล็อกมีหลายตัวเลยตัวนี้เดี๋ยวมาดูแต่ละตัวกันเลย นี่บล็อกอะไรเนี่ย TS 24ครับตัวเนี้ยมีเยอะแยะมากมายมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บล็อก 10 ตัวเลยมี ขัน Denso ขัน Bosch นะครับ TS 14 TS 15นะครับตัวนี้มีแท่นมาให้ด้วยแท่นตัวนี้ไม่มีขานะครับสามารถ เนี่ยเอาไปจับกับปากกานะครับจับปากกาจะมีขายึดตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่ง เนี่ยให้เราไปหาที่จุดยึดเอาเองชุดนี้ไม่มีขาจับนะครับ เราจะใช้แท่นที่จับกับปากกาเอาโอเคและอุปกรณ์ต่างๆ บล็อกขัน Orifice นะครับมาแบบนี้เลยสวยงามแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ พร้อมชุดเลยอะไรตัวนี้ก็เป็นชุดตัวตอกแผ่น นะครับไฟเบอร์ ของรุ่นต่างๆมาดูของ Bosch ครับตัวตอก Bosch นะครับ ตัวตอกแผ่นนะครับ แผ่นอะไรนะเรียกว่าแผ่นไฟเบอร์เนาะอ๋อขอโทษที เราก็เอาแผ่นไฟเบอร์ใส่ตรงนี้ ยัดลงไป ตัวนี้เป็นตัวประคอง จับประคองปุ๊บตอกปั๊บเรียบร้อยโอเค ตรงแน่นอนโอเคนะครับมีเครื่องมือดีมีใช้ไปครึ่งเลยตัวเนี้ยแนะนำเลยตัวนี้22 ชิ้น เดี๋ยวมาดูนี่อีกตัวนึงอะไรเนี่ยนี่เป็นอะไร อีก3ตัวก็เป็นพวกเนี่ยครับ ก็เป็นชุดซอมบอสเหมือนกัน นี่เป็นน่าจะเป็นพวกอันนี้เป็นของ เดี๋ยวนะจำไม่ค่อยได้ของอะไรนะ เปโซโอ้ขอโทษทีครับเปโซเป็นบล็อกแฉกแบบนี้โอเคมาดูอุปกรณ์อีกต่างๆอีกเนาะ ก็นี่เป็นสลักนะครับแถมสลักขัน ตัวแผ่น Orifice ของ Denso นะครับชุดบล็อก ครับ มีรูแกนกลางเอาไว้ขัน Bosch นะครับขันน็อตนะครับ น็อต Bosch นะครับใส่นี่เข้าไปโอเคนะครับ Bosch โอเคมาต่อกันเลยนะครับมีอะไรอีกให้นี่เป็นตัวลืมไปน่าจะเป็น บล็อกนะครับบล็อกที่ขัน พวก อะไรนะ เดี๋ยวก่อนซูมก่อนนิดนึงขอโทษทีนะอาจจะไม่ชัด ชัดแล้ว มาขันพวกเชฟโรเลตนะครับพวกเนี้ย แคปติว่าพวกเนี้ยที่เป็นแฉกตรงนี้โอเค22 ชิ้นนะครับชุดนี้สุดคุ้มนะครับพิเศษสุดๆนะครับ ผมถือว่าครบเป็นชุดกลางนะครับเป็นชุดกลางชุดใหญ่ก็จะมีอีกเยอะเลยเป็นชุด40 ชิ้นนะนี่เป็น22 ชิ้นนะครับ โอเคนะครับท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับทวีการช่างออโต้เซอร์วิสนะครับ 088-401-0193 นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ22 ชิ้นชุดซ่อมหัวฉีด22 ชิ้นบ๊ายบายสวัสดีครับ